ประวัติของหลวงปู่สุภากันตสีโร หลวงปู่สุภากันตสีโล พระอริยสงฆ์ห้าแผ่นดิน อายุ หนึ่งร้อยสิบแปด ปี ท่านสร้างวัดมาแล้ว สามสิบเก้า วัด หลวงปู่สุภามีอาจารย์ที่สอนท่านจริงๆ สี่ องค์ คือ หนึ่ง หลวงปู่ศรีถัด วัดพระธาตุท่าอุเทน ผู้สร้างพระธาตุท่าอุเทน ศิษย์รุ่นน้องสมเด็จลุน ยุคเดียวกันสมเด็จโตวัดระฆัง สอง หลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขามเท่า หลวงปู่สุภาเป็นศิษย์องค์เดียวในยุคปัจจุบัน หลวงปู่สุขได้สอนวิชาให้หลวงปู่สุภาจนหมดสิ้น สาม โยคีจากประเทศทิเบต ชื่อนารายณ์ หลวงปู่สุภาธุดงค์ไปเรียนวิชาทางจิตสมาธิและฌาน สี่ อาจารย์เท่าจากวัดเส้าหลิน ประเทศจีน ขณะนั้นหลวงปู่สุภาธุดงค์ไปเรียนวิชาพลังภายนอกและภายใน ส่วนเพื่อนหลวงปู่ที่เคยร่วมธุดงค์เคยทำเครื่องรางของขลัง เคยแลกเปลี่ยนวิชากันมีหลายองค์ ดังนี้ หนึ่ง หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สอง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต สาม หลวงพ่อจาดวัดบางกะเบา สี่ หลวงพ่อทบวัดชนแดน ห้า หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หก หลวงพ่อโอภาสี อาสมบางมด เจ็ด หลวงพ่อชาวัดหนองป่าพง แปด หลวงพ่อสังวัดน้ำเต้า หลวงปู่สุภาเพียบพร้อมไปด้วยศีลาจารย์วัด ธรรมปฏิปทา สมาธิอภิญญา พลังสติปัญญา เป็นพระที่ดีมากในยุคปัจจุบัน หลวงปู่สุภาเรียนวิชาแมงมุมดักทรัพย์ หรือเรียกทรัพย์ โดยตรงจากองค์หลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขามเท่า ในขณะที่หลวงปู่สุภาจำพรรษาอยู่ เรียนวิชากับหลวงปู่สุข หลวงปู่สุขได้บอกหลวงปู่สุภาว่า เณรน้อย ต่อไปจะต้องไปช่วยคนอีกมาก ทำประโยชน์ให้พระศาสนาอีกเยอะ เธอจงทำแมงมุมเรียกทรัพย์ให้ตอบแทนแก่เขานะ มานี่ปู่จะสอนให้ หลังจากนั้นหลวงปู่สุขก็สอนวิชาแมงมุมเรียกทรัพย์ให้หลวงปู่สุภา โดยบอกเหตุผลที่สร้างแมงมุมเรียกทรัพย์ว่า แมงมุมเป็นสัตว์สะอาดมีศีล ไม่ต้องออกไปหากิน มีอาหารเข้ามาถึงรัง มีเหยื่อเข้ามาถึงถิ่นฐาน เหมือนเราเปิดร้านทำกิจการ มีคนเอาเงินมาให้ มีลูกค้าเข้ามาติดกับ มีโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ถิ่นฐาน ไม่ต้องออกไปวิ่งหา แมงมุมเรียกทรัพย์ของหลวงปู่สุภาจึงมีชื่อเสียงโด่งดังมานานแล้ว มีประสบการณ์มากเกินกว่าที่จะกล่าวได้หมด อาทิ กิจการค้าขายลูกค้าเข้ามาค้าขายดี กิจการเติบโตก้าวหน้าเจริญขึ้น มีโชคมีลาภ ได้เงินได้ทอง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มาก ใครได้แมงมุมของหลวงปู่สุภาไปต่างมีประสบการณ์ดีขึ้น แทบทั้งนั้นจนเรียกได้ว่า วิชาดักทรัพย์โชคลาภค้าขายไม่มีอะไรเกินแมงมุมของหลวงปู่สุภาไปได้ โดยคาถานั้นเริ่มจากท่องนะโมสามจบและว่าคาถา สุวรรณรัชตัง มหาสุวรรณรัชตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเสสาวา อิทธิวา พรามณีวา มะอะอุมานีมามา ท่องสามหรือเก้าจบ โดยคาถาของหลวงปู่สุภานั้น เพียบพร้อมไปด้วยอานุภาพครอบคลุมทุกทางกล่าวคือ หนึ่ง เรียกทรัพย์ สอง ดักทรัพย์ สาม ป้องกันอันตราย สี่ เป็นแก้วสารพัดนึก ห้า วิชาแมงมุมตำรับหลวงปู่ศุข อยู่ไหนก็อิ่มไม่อดอยาก หก ค้าขายดี ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย มันท่องทุกวันจะทำให้ชีวิตดีขึ้นแน่นอน ที่สำคัญ ตื่นใส่บาตรทุกเช้า รักษาศีล จะเห็นผลได้ไวนักแล